คอมเมนต์อ้ายผู้นี้นาะเพื่อนว่าต้องไปเฮ e ียนเวียดเฮียนจีนเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์ต้องจบจากจีน e จากเวียดเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์สำหรับบ้านเราเนาะสบายดีเด้อจ้านีเดี๋ยวตัวห้ามสู้ซองน้องน้อนสาวเราอีกแล้วนะจ้บพี่ๆทุกคนเป็นนักไอวันนี้มาใส่ชุรนักศึกษาให้พี่ๆเบิง้ง ตื่นเต้นน้องน้ยยังเวสั่งกระดิ่มมากระดุมะะดมาเนาะว่าจีสั่งกระดุมมาแล้วก็ใส่เอวมาว่าจะสั่งอะใดูให้เบิไงไก่เนะาะเพราะจะได้แบบยังไงอะมันเห็นอะไรนะพี่พี่มันต้องให้บเห็บห,ห้เห็นทั้งไหนทั้งนี้บ่ จะแบบยังให้เห็นแบบเห็นแบบหนูใส่อะยังให้เห็นกระโปรงแบบซุดเลยเนะไงโอเคไหมพี่พี่สวยไหมวันนี้น้องเมย์กับชีมาอเวาเรื่องอันนั้นจากพี่พี่เรื่องที่ มีคลิปหนึ่งเราจะวิพีคลิปหนึ่งที่บอกว่าเรียนประเทศเรียนประเทศไทยไม่โกอินเตอร์ต้องไปเรียนเวียดเทียนจีนเท่านั้นถึ่จะโกอินเตอร์น้องก็เลยยาแบบความมู้สซื้อของเนาะที่ได้ฟังแบบนั้นนะที่ได้เห็นแบบน,นั้นความมู่งซื้อของที่แบบคนกําลังที่เข้าไปเยียนขนาดวิพี่ข้ามรูงซื้อของสาวเล่าที่กําลังจะแบบว่า เข้าไปเรียนประเทศเข้าไปกําลังจะไปสมัครอะ่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ยทาไมแบบเข้ามาเว้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทําไมแบบเฮ้ยทำไมพี่เข้ามาเม้นแบบนี้แล้วแล้วทําไมพี่เขาต้องแบบมาพูดแบบนี้เหมือนนแบบกบว่า uy, เขาเขาถูกการศึกษาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเรียประเทศไทยกลับไปแล้วก็เตฟ,ฟุนคือเก้าว่าฉันน้องก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่พี่ก็เข้าไป เบิ่งคลิปกันเลยว่าคอมเมนต์ว่าจังได คอมเมนต์อ้ายผู้นี้นาะเพื่อนว่าต้องไปเฮียนเวียดเฮียนจีนเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์ต้องจบจากจีนจากเวียดเท่านั้นถึงจะโกอินเตอร์สำหรับบ้านเราเนาะกับพวหู้คือกันว่าบ้านของเราเนี่นะอยู่บ้านใดเมืงองใดแขวงใดอืมสำหรับข่อยนี่นะข่อยบ่ต้องการคำว่าโกอินเตอร์เนาะข่อยต้องการแค่ว่าคุณภาพชีวิตของข่อยนี่นะมันดีขึ้นมาจากแต่ก่อนหรือบอเนาะและถ้าโกอินเตอร์มาแล้วมีความคิดแบบเจ้านี่นะข่อยขอบบโกอินเตอร์ดีกว่าคนที่เขาโกอินเตอร์เนี่ยเขาจะบบมาดูถูกการศึกษาของคนอื่นเนาะเขาจะบบมาดูถูกความต้้งงใจขออคนนนนื่แบบีเะ และลาวาสาหรับเล่านีภาษาไทยนี่บต้องเฮียนก็ได้ลาวาอืมเราอ่านออกเราอ่านออกฟังได้เว้าเป็นเออคอยกับคือกันคอยกับอ่านออกคอยกับเว้าเป็นคือกันเนาะแต่สําหรับคอยนะคอยมาเฮหดเวียกยูไทยนี่ย่อยต้องเขียนเนาะแต่ว่าสำหรับเจ้าจะบอยังเฮียนกับบบเป็นอย่างเนาะเจ้าก็ไปเฮียนยูจีนอยู่เวียดของเจ้าโลดเนาะอืมคอยเนี่ยนะคอยสะดวกเฮียนยูไทยเนาะและลาวะมูลาขนาดมาเฮียนยูไทยกับไปกับเตฟุนคือเก่าเนาะสำหรับคอยนะผู้ใดอยากเตฟุนกับเตโรเดอร์คอยบบเตะเนาะยูไทยนี่มีเรียกมีงานใหายเฮ็ดลายอย่างเนาะเหัแล่นา จักหาบุบงหู้จักเฮ็ดเนาะบุ้หู้จักหาโอกาสให้ตัวเองเนาะอันนั้นก็คือเตะได้เตะฟุญอยู่แล้วเนาะอือพู้ใดอยากเตะก็เตะเนาะเซิรนคอยบบเตะอ่าก็จะประมาณนี้แลจ้ะพี่ๆก็คือแบบว่าต้องเฮียนบิดเฮียนจีนทางลนสุดสโกอินเตอร์น้องุ่นก็คิดเหมือนกับพี่โนชีอะไรพี่ต้องขออนุญาตเอาคลิปพี่โนชี่มาเรียลแอนชั้นเด้อจ้าอ่านุ่นก็คิดเหมือนพี่เอฟซีแล้วจะ พี่นุชจีเพราะว่านุ่นก็บริดีต้องการเข้าว่าโกอินเตอร์เนาะที่นุ่นกำลังที่เข้าไปสมอังเคียนเนี่ยนะจะพี่นุ่นแบบไม่ต้องการที่จะแบบว่าต้องโกอินเตอร์ต้องแบบต้องแบบมีหน้ามีตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลยต้องการแค่เพื่อความอยู่รอดหาความรู้ใส่ตนเองมีหน้าที่การงานที่ดีมีความรู้แล้วอีกอย่าง ก็ถ้าใครที่แบบกลับไปแล้วแบบไปเตะฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนุ้นคิดว่านุ้นเตะฝุ่นตั้งแต่เด็กแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่น้องนุ่นไม่ได้ไม่ได้แบบมาไปทํางานที่ประเทศไทยแล้วแหละตั้งแต่ตอนน้องนุ่นที่อยู่ประเทศลาวอะประมาณนั้นนุ่นแบบน้องนุ้นขี้เกียจเตะฝุ่นแล้วอะนุ้นขี้เกียจเตะฝุ่นแล้วตอนนี้น้องนุ่นอยาก อย่างหางานทำแบบเอองานที่แบบมันดีๆทำอะไรเงี้ยงานที่แบบมันดีคืออยากให้ชีวิตดีขึ้นอ<ค>่ะ<ณ>ก็น้องคิดแบบนี้นะจ๊ะพี่พีกับบุ้งาอว่าไอคนนั้นเพื่อนคิดจังใดเนองกับประมาณนี้เลยน้องกัากคิดแบบอุ้ยแบบมันก็แบบทําให้แบบเราลังเลนะพี่พีไม่ใช่ไม่ใช่ลังเลคือแบบไม่ได้ลังเลเลยไม่ได้ลังเลคืออันนี้คือหนูพูดไม่ค่อยเป็น คือหนูไม่ได้ลังเลยเลยว่าหนูจะแบบเรียนเรียนปทีประเทศไทยแล้วแบบไม่กอินเตอร์กลัวไม่โกอินเตอร์เหมือนคนอื่นก็คือกลัวไม่โกกลัวไม่ไม่กอินเตอร์เหมือนคนอื่นหนูไม่ได้คิดแบบนั้นเลยค่ะพี่พี่หนูดีใจมากๆถึงหนูดีใจมากที่หนูได้มาเรียนที่ประเทศไทยดีใจที่ ที่จะได้ไปสมัครเรียนขนาดจะไปซื้อสุดได้ใส,ส่สุดนักศึกษาประเทศไทยแบบใส่สุดใส่สู้แบบส,ยส,สวยๆแบบนี้หนูก็แบบดีใจมากๆแล้วดีใจแบบสุดๆตอนนี้หนูเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปสมัครเรียนนะคะพี่พี่ยังไม่ได้เข้าไปสมัครเรียนแต่มันก็ตื่นเต้นนะจ้ะตื่นเต้นก็ประมาณนั้นแจ้ะพี่พี่คือแบบหนูหูหนูซื้อพรมใจที่ถึงแม้มันจะเรียนฟรีแต่มันก็สามารถเทียบุตรกับสามารถ เอาวุฒิการศึกษาของเราไปทํางานได้มีงานรองรับอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากๆเลยนะสำหรับสําหรับสําหรับคนที่แบบอยากเรียนรู้อ่ะมันดีมากๆเมื่อเขาให้โอกาสตรงนั้นแล้วเราไม่ควรที่จะแบบไปพูดหรือว่าไม่ว่าการศึกษาที่ไหนมันก็ดีหมดแต่เราไม่ไม่ควรไปพูดที่แบบว่าไม่โกเอินเตอร์ไม่ enter, ไมหรูไม่อะไรอย่างเงี้ยมัน มันไม่ใช่เลยคือแบบว่ากับพวนู้นว่าเพื่อนคิดอย่างอยู่แต่กับหนูวคิดเหมือนพี่นุชชี่นะไม่ไม่ต้องการค้ว่าโกอินเตอร์ต้องการคําว่ามีเงินมีงานทําทุกวันนี้ก็ทํางานที่ประเทศไทยประมาณนั้นแหละการที่เราเป็นภาษาไทยการที่เรารู้จักภาษาไทยอ่านได้เขียนได้นะหนูก็อ่านได้เขียนได้แต่ว่ามันบางครั้งมันก็ไม่ถูกต้องเพราะภาษาไทยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด นูคิดว่านะภาษาไทยมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดพี่พี่ก็จะประมาณนี้ดีใจเนาะรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ใส่ชุดนักศึกษาประเทศไทยแล้วก็ได้ที่จะได้เข้าไปเรียนที่ประเทศไทยต่อไปนี้ก็ทํางานไปด้วยเรียนไปด้วยเราต้องขยันให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะหาความรู้เพื่อที่จะหาความรู้ จากประเทศไทยแล้วเอาไปพัฒนาตัวเองก็ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกคนนะคะที่รักและเอ็นดูหนูอยากให้หนูได้เรียนหนูจะตั้งใจเรียนหนูจะตั้งใจเรียนจากพี่พจริงหนูถึงแม,ม้มันจะไม่โกอินเตอร์ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูดีใจและหนูก็สมัครใจแล้วหนูก็ภูมิใจที่ได้มาใส่ชุดนะักศึกษาประเทศไทยถึงแม่หนูไม่ได้เป็นไม่ได้แบบสัญชาติไทยแต่ว่า หนูดีใจมากๆที่หนูได้ใส่ชุดนักศึกษาประเทศไทยแบบนี้หนูดีใจมากอีกไม่นานหนูก็จะได้เป็นนักเรียนตัวจริงแล้วตอนนี้อาจจะเป็นตัวปลอมมาใส่ให้พี่ๆดูเฉยๆค่ะแบบอยางอ้วนไม่มีหนูต้องลดหุ่นไหมหนูต้องลดความอ้วนไหมมันถึงจะสวยหนูอยากได้บัวอยากได้บัวแล้วก็ซื้อนี่เดี๋ยวจะซื้อซื้อกระดุมชุดนักศึกษามากระดุมชุดนักศึกษากำลังกำลังจะสั่งอยู่แล้วก็ ขัดใสเอวจะได้แบบเข้ากันหน่อยแล้วก็อาทิตย์นี้น้องนุ่นอาจจะไม่ได้ไปสมัครเพราะมีพี่เอบอกว่ามีที่สมัครอยู่น้องนุน่นลองไปดูนะร้รานเท้าเเก้าจุสี่เขาเปิดรับสมัครอยู่อะไรเงี้ยก็ว่าจะวันอาทิตย์หนูหยุดนี่ก็หนูก็จะไปถ่ายรูปกล่องเอกสารไว้เพราะว่าอาทิตย์นี้หนูหยุดงานไม่ได้เพราะไม่มีคนมาเทนหนู เราก็เลยว่าเดอนไปในที่หน้าก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวไปสมัครอะไรอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องเขาก็จะเปิดรับถึงเดือนเมษานู่นแหละพฤษภามน่ธธนแหละเขาถึงจะเปิดให้เข้าเรียนก็คิดว่าประมาณนี้นะรับพี่พี่ก็คลิปนี้มันก็จะจบไวเพียงเท่านี้แล้วจ้าฝากกดไลค์กดติดตามแน่ฝากเป็นกำลังใจให้หนูน่นด้วยนะคะฝากสนับสนุนนุ่ม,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 ด,มด้วยกันบุกคดข้ามโฆษณาเด้อไปเลียนได้สบายดีไม่เจอกันไหมขอบคุณที่อยากให้หนูเรียนนะคะ